ทักทายยามเย็นอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ พอดีมีคนทัก แอดไลน์มาถามว่าอ้อยเขียวลาวเป็นยังไง ผมก็ไม่เคยมีท่อนแก่ต้นแก่ครับ เพราะว่าผมเพิ่งได้ท่อนพันธุ์มาปลูกนะครับ จากน้าถวิลภูนทองนะครับ เป็นเพื่อนในเฟซกัน แล้วก็ ทักแก เพราะว่าแกคันแกไปเอาแกไปบ้านงานที่ข้ามโขงไปครับ จังหวัดอะไรของเราที่มันอยู่ตรงข้าม อุบลน่ะ จังหวัดอะไรของเราไม่รู้แกก็ได้มาแล้วก็ เอามาปลูกทำพันธุ์ ผมเห็นแก ขายนะ เป็นเพื่อนในเฟซกัน แกโพสต์ขาย ขายน้ำอ้อยฮะแกบอกเขียวลาวเขียวลาว เออ ก็เลยขอ ซื้อท่อนพันธุ์แกมานะครับ มาปลูกหลุมละท่อนครับ แต่กอดีดี แต่กออันนี้มาดูลักษณะมันนะครับ ยังไม่มีต้นแก่ให้ดูนะ มีแต่ต้นอ่อนนะครับสำหรับ มีพี่ท่านหนึ่งถามมาว่าเป็นยังไงผม ผมก็เห็นในรูปในเฟซแกนะ มันก็ สูงครับ สูง ต้นสูงยาวไม่ล้มนะ รากเหนียว แต่ว่า ตัวจริงๆอะผมไม่ได้ไปดูนะว่าใบเป็นยังไงอะไรยังไง แต่เป็นอ้อยยาวพอสมควร คราวนี้มาดูตอนที่วันอายุสักประมาณ สามเดือนเนี่ยประมาณเนี่ยสามเดือน ดูว่าเป็นยังไง ใบมันเรียวครับ ไม่ใหญ่ ใบไม่ใหญ่ ใบเรียวเหมือนตะไคร้นะครับ เนี่ย แต่มันดก นะแต่ลำมันดก ดกพอสมควร แล้วก็ ใบก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะ ใบไม่ค่อยคมเท่าไหร่ ใบเกลี้ยงมาก แล้วก็ใบกรอบ ใบไม่เหนียวนะครับ นะ เดี๋ยวเด็ดให้ดูเนี่ยฮะ เนี่ยเป็นใบกรอบไม่เหนียว อืม แล้วก็หูใบค่อนข้าง หูใบมีเอกลักษณ์นะ หูใบเป็นหูใบเหลืองๆแบบนี้ นะครับ ไม่มี มีหยักแค่หยักเดียว อ่า อ่า เออ โทษที โทษที มีสองขยักครับ ที่หูใบมีสองขยัก นะครับ บางพันธุ์ก็มีขยักเดียว บางพันธุ์ก็ไม่มีขยัก อ่า เขียวลาวมีสองขยัก แล้วก็หูใบออกเหลืองๆนะครับ แต่ ที่ชอบนึงคือมันไม่คันขายดี มัน เนี่ย มันเกลี้ยงดี เกลี้ยง แล้วก็ไม่ค่อยคม อ่า โอเค ลักษณะเวลาเข้าปากอ้อย โอเค จบ อันนี้ดีอยู่ แต่ว่า เรื่องของน้ำ เรื่องของอะไรเนี่ย ผมก็คั้นกิน แต่ว่า มันก็เป็นอ้อยจากที่แกปลูกที่จังหวัด อุบลมั้ง ที่ที่ไหนของแก อุบล น่าจะ น่าจะใช่อุบล ส่วนผม ผมมาปลูกที่นี่ต้องลองคั้นกินว่ารสชาติจะเป็นยังไง ดินร่วนปนทรายนะครับ ที่นี่ ที่ร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับ แต่ การเจริญเติบโตและแตกกอค่อนข้างดีนะฮะ เนี่ย พุ่งดีครับพุ่งดีต้นลำต้นลำกอตรง ใบ ใบอ่อนช้อยพุ่งเหมือนตะไคร้ ใบเรียวๆนะครับใบเรียวๆบางๆเรียวบางกรอบ นี่ครับอัปเดตได้แค่นี้แหละ นะครับ ต่อเดี๋ยวต้นโตจะมาอัปเดตให้ดูว่ามัน ป้องผิวลำอะไรมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็อัปเดตได้เท่านี้ตอนนี้นะ แต่ข้อดีคือมัน มันโตดีนะครับมันโตดีพอสมควร นะครับ ขาดน้ำก็ไม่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 หงอยนะ เป็นอ้อยที่ขาดน้ำก็ไม่หงอยเพราะว่าน่าที่ลาวก็น่าจะภูมิประเทศภูมิอากาศก็เหมือนกันกับเรานะครับเพราะนั้นมันจะต้องอยู่ได้เนี่ยแถวเนี้ย จนถึงตรงนู้นนะครับ ปลูกสิบ สิบกว่ากอได้ <laughs> สิบสองสิบสามกอได้มั้ง นะครับ เพราะสั่งแกไปสิบแล้วแกแถมมาไง ตอนที่สั่งแกไป โอเคนะการเจริญเติบโต อัปเดตได้เท่านี้นะครับเดี๋ยวให้โตกว่านี้เดี๋ยวจะรีวิวอย่างอื่น ครับโตแข่งกันกับสุพรรณหนึ่ง ได้ดีนะครับนี่อันนี้เขียวลาว นี่สุพรรณหนึ่งวูนสุพรรณหนึ่ง โตการเจริญเติบโตยังสู้สุพรรณหนึ่งไม่ได้สุพรรณหนึ่งนี่ไปไวมาก ไปไวกับเพื่อนเลย ตระกูลอ้อยตระกูลสุพรรณไปไวกับเขา ไวต่อน้ำต่อปุ๋ย ดูแลเหมือนกันแต่มันจะเร็วกว่า ครับอัปเดตอ้อยเขียวลาวสวัสดีครับ